ดับเบิลยู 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 ดอท s-amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติ ราชครูครับ คลิปนี้นำเสนอสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่เช้าอัตตจิตโต แห่งวัดห้วยลำใยจังหวัดนครสวรรค์อีกชิ้นหนึ่งครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้คือไก่อ่าเป็นเครื่องรางของขลังรูปไก่ ไก่ที่ว่านี้เป็นไก่ฟ้ามหาลาภเป็นไก่รุ่นแรกของหลวงปู่เช้า ก็คลิปนี้เป็นคลิปอันเกี่ยวเนื่องกับวัตถุมงคลซึ่งจะช่วยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักของผมทุกท่านในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาค้าขายดีทำการค้าประกอบธุรกิจการค้าต่างๆร่ำรวยเงินทองโชคลาภหลั่งไหลมาเทมาลูกค้าเยอะแยะมากมายวัตถุมงคลในชุดนี้แหมเจตนาจริงๆต้องพูดกันหน่อยว่าอยากให้คุณผู้ชมมีกำลังใจ มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับชีวิตมีกำลังใจในการที่จะ ทำมาหากินทำมาหากินเป็นหลักครับหาเงินหาทองเป็นหลักครับแหมเราทรงเราซุดมานานแล้วเศรษฐกิจยุคนี้ซบเซาแล้วก็โรคโควงโควิดอีกเราเนี่ยอยู่กับความกลัวอยู่กับความกลุ้มอยู่กับชีวิตที่แบบว่าแม่งจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้นะต้องระวังตัวทุกฝีก้าวต้องหวาดระแวงไปหมดแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยต่อให้โลกมันทุเลาเบาบางลงนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นทันตาเห็นเลยโรคหายก็ไม่ใช่ว่าจะรวยขึ้นอ่ะโรคหายก็ไม่ใช่ว่าผู้คนจะมีเงินทองมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะซะที่ไหนดังนั้นผมก็เลยคิดอยากจะหาวัตถุมงคลที่จะช่วยทางด้าน การทำมาหากินนี่แหละครับให้คุณผู้ชมเรียกว่าพลิกตำราหากันเลยทีเดียวผมหาผมเฟ้นผมคัดเลือกที่เป็นวัตถุมงคลที่เขาบอกว่าดีจริงมีประสบการณ์เลยละในเรื่องของการทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายในเรื่องของการช่วยหนุนธุรกิจไม่ให้การค้าการขายติดขัดต่างๆคุณฟื้น ครอบครัวคุณก็ฟื้นอ้าวก็ได้แต่ขออาศัยแรงของบารมีของครูบาอาจารย์นี่แหละครับที่จะช่วยให้คุณช่วยให้ผม ฟันฝ่าอุปสรรคในครั้งนี้ซึ่งมันใหญ่หลวงมากเลยนะฟันฝ่าอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้ด้วยกันจับมือกันไว้ไปด้วยกันคุณพลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาได้ครอบครัวคุณเดินหน้าไปได้อ้าวผมก็ถือว่านี่เป็นบุญของผมนะผมก็สร้างบุญแบบนี้แหละครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ทำการปรกปลุกเสกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลที่ผมนำเสนอแล้วคุณเอาไปใช้แล้วก็ได้ประโยชน์โพดผลเนี่ยท่านก็พลอยได้บำเพ็ญบารมีร่วมเสริมไปกับคุณกับผมด้วยดังนั้นวัตถุมงคลที่นำเสนอในคลิปนี้ก็จะเป็นไก่ ถ้าหากว่าพระเครื่องหรือว่าวัตถุมงคลใดเกี่ยวกันกับไก่ก็ต้องรู้แหละครับท่านที่เล่นพระเครื่องหรือว่าชอบศึกษาอักขระเลขยันต์ตำรับตำราวิชาการต่างๆศึกษาประวัติครูบาอาจารย์ต่างๆไก่ มีคุณวิเศษทางด้านทำมาหากินคุณจำเอาไว้เลยไก่นะทำมาหากินดีโอ้ไก่เนี่ยมันคุ้ยเขี่ยตลอดคุณดูนะครับไก่ชนก็ได้ไก่ตัวผู้ก็ได้ไก่ตัวเมียก็ได้ไก่ประเภทไหนเหมือนกันหมด คือขยันหาขยันหาคุ้ยเขี่ยหาทรัพย์หาสินก็ดูพระเครื่องของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคสิครับเป็นพระพิมพ์ประทับนั่งสัตว์เนี่ยพิมพ์ขี่ไก่โอ้โหแพงสุดอันดับหนึ่งเลยขี่ไก่ไก่หางพวงไก่หางรวมไก่สี่เส้นไก่ฟ้าไก่เบกไก่ยันแถวเดียวอะไรเถอะขอให้เป็นพิมพ์ไก่เนี่ยทำมาหากินดีทั้งนั้นนี่ระดับครูบาอาจารย์ชั้นปรมาจารย์องค์หลวงปู่เช้าของผมของคุณก็เหมือนกันหลวงปู่เช้าท่านก็สร้างไก่จุดประสงค์ก็คือช่วยศิษย์ในด้านการพลิกฟื้นชีวิตคำนี้สำคัญนะครับพลิกฟื้นชีวิตทำมาหากินดีหมายความว่าคุณจะทำอาชีพจะประกอบอาชีพอะไรล่ะไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจการค้ามีห้องเช่ามีห้องแถวร้านค้าตึกแถวหรือเป็นบริษัทร้านเล็กๆหรือว่าเป็นบริษัทใหญ่โตเลยเนี่ยก็มีจุดประสงค์เหมือนกันแล้วครับคือค้าขายเพื่อต้องการให้มีลูกค้าเยอะๆลูกค้าเยอะๆเพื่อที่จะขายข้าวขายของเราได้เงินทองไหลมาเทมาธุรกิจการค้าก็จะเจริญก้าวหน้าหลวงปู่เช้าท่านรู้กลเม็ดเคล็ดลับนี้อ้าวรู้ได้อย่างไรก็เพราะว่าคุณดูนะครับท่านสร้างไก่ไก่ท่านก็สร้างไว้เป็นไก่รุ่นแรกแล้วก็เป็นไก่ที่มีประสบการณ์เยอะซะด้วยนะครับประสบการณ์เยอะแยะเลยลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เช้าเนี่ยครึ่งหรือว่าเกินครึ่งก็ทำอาชีพประกอบการค้าธุรกิจการค้าต่างเอาไก่ไปบูชา แล้วต่างก็ประสบผลสำเร็จคือมีประสบการณ์ที่ดีได้ผลสำเร็จที่ดีทางด้านการค้าการขายทางด้านการหนุนส่งธุรกิจการค้าการขายต่างๆเจ้าอื่นเงียบตลาดเดียวกันขายของเหมือนกันเจ้าอื่นเงียบแหมมีลูกศิษย์หลวงปู่เช้ามีไก่ไปบูชาขายดีกว่าเขาหรือว่าพ่อค้าเล่ขายของตามตลาดนัดอ้าวจากที่ขาย อาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นซูชิหรือเป็นว่าเป็นพวก อาอาหารเส้นอะไรเนี่ยแหละครับจากห้องเอ่อจากคนคนเดียวทำจนกลับกลายมีสาขามีสาขาหลายสาขามีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์นี่ก็ประสบความสำเร็จมาในคอก็มีไก่หลวงปู่เช้าอีกหลายคนครับหลายท่านเลยทีเดียวที่มีประสบการณ์ทางด้านทำมาหากินดีเจริญก้าวหน้าทางธุรกิจ มาว่ากันถึงประวัติของไก่ฟ้ามหาลาภของหลวงปู่เช้าหน่อยนะครับไก่ของท่านเนี่ยหลวงปู่ท่านบอกว่าหากินเก่งคุ้ยเขี่ยหาแก้วแหวนเงินทองโภคทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์มาให้เจ้าของอยู่เสมอท่านก็เลยเสกด้วยมนต์ เมตตาพญาไก่เถื่อนพญาไก่ฟ้าเป็นไก่ฟ้าพญาเลี้ยงหมายถึงว่าเจ้าของเนี่ยถ้าหากว่าท่านรับราชการก็จะเจริญก้าวหน้าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหากท่านมีอาชีพทางการค้าขายประกอบธุรกิจก็จะขายของดีมีกำไรธุรกิจที่ท่านทำก็จะประสบความสำเร็จมีลูกค้าหมั่นซื้อหมั่นหาอยู่ตลอดเหมือนพญาไก่ที่คุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ตลอดเวลาไม่เหนื่อยไม่หยุดไม่เกลียดไม่ค้านคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าไก่หลวงปู่เช้าเนี่ยยืนบนแท่น แล้วแท่นที่ยืนเนี่ยก็เป็นแท่นมหาสมบัติคุณจะเห็นว่ามีถุงเงินถุงทองมีแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินสลิงคารต่างๆอยู่เรียงรายล้อมไก่ อ้าวเรียงรายเลยครับสวยงามแล้วไก่หลวงปู่เช้าเนี่ยสวย ศิลปะสวยเป็นไก่ตัวแรกของวงการพระเครื่องที่ สร้างแล้วก็ออกแบบได้สวยจนมีคนลอกเลียนแบบเยอะแยะมากมายแต่นี่คือ original นี่คือต้นฉบับแท้ๆโอ้สวยจริงๆไก่เนี่ยอกยังก็คุดเลยปีกสวยเป็นลายเป็นริ้วได้จังหวะได้ช่องไฟหางสวยหางเป็นพวงนี่ไก่หลวงปู่ปานวัดบางนมโคหางห้าเส้นเดี๋ยวมันนับไก่หลวงปู่เช้าหางกี่เส้นสาม สี่ ห้า หกหางเจ็ดเส้น อ่าโหนี่สวยงามมากครับมีเดือยมีหงอนแล้วก็ มีลักษณะความเป็นมงคลของไก่ฟ้าพญาเลี้ยง ลักษณะความเป็นมงคลเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงแล้วให้คุณให้ความเจริญก้าวหน้าความสุขความรุ่งเรืองความร่ำรวยแก่เจ้าของผู้บูชาไก่ฟ้าของหลวงปู่เช้าเนี่ยมีหลายเนื้อครับเนื้อที่เป็นเนื้อเอกเลยคือเนื้อสัตตะโลหะผิวรุ้งเนื้อนี่เป็นเนื้อกายสิทธิ์ทำยากเพราะว่าผสมแร่โลหะมงคลหลายชนิดเทหล่อหลอมเป็นพญาไก่ฟ้ามหาลาภนี่แล้วก็เป็นเนื้อทองทิพย์เนื้อทองทิพย์ก็สันฐานออกทอง สุขประกายเปล่งปลั่งเลยเนื้อทองทิพย์นี่ก็ความหมายดีด้วยคือมีความเป็นทิพย์แล้วก็เป็นทองคำซึ่งเป็นวัตถุอันมีคุณค่ามีราคาแพงเนื้อขาปิ่นโตอ้าวเนื้อขาปิ่นโตนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ลักษณะของโภคทรัพย์เหมือนกันขาปิ่นโตนี่อยู่ที่ไหนก็อิ่มหนำสำราญที่นั่นเรียกว่าไม่มีอดไม่มีอยากครับทีนี้คุณดูความสวยงามของไก่ฟ้าพญาเลี้ยงไก่ฟ้ามหาลาภรุ่นแรกของหลวงปู่เช้ากันแล้วสวยงามจริงๆครับ พอคุณดูความสวยงามของไก่เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ทราบประวัติความเป็นมาแล้วก็อิทธิคุณที่แฝงอยู่ในพญาไก่ฟ้าของหลวงปู่เช้า ต่อไปผมอยากจะให้คุณดูการอธิษฐานจิตปลกปลุกเสกของหลวงปู่เช้าโอ้จะให้ดูอะไรล่ะครับไม่ได้มีราชวัตรฉัตรธงไม่ได้มีขันน้ำมนต์ใหญ่โตขันสาครหรือว่าเทียนวิปัสสีเทียนวิปัสสนาหรือว่าเทียนปลุกเสกเทียนชัยปลุกเสกพุทธาภิเษกไม่มี มีก็แต่เพียงหลวงปู่เช้าอธิษฐานจิตปลกปลุกเสกเดียวแล้วก็ปลุกเสกเดียวติดต่อกันนานตั้งแต่อยู่ที่กุฏิของท่านจนมาปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งเป็นคำลบสุดท้ายการปลุกเสกครั้งนี้หลวงปู่เช้าก็ปลุกเสกเดี่ยว เดี่ยวเลยละครับแต่สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูก็คือว่าคุณดูหลวงปู่เช้าในวัยชราในภาพนี้คุณก็จะเห็นว่าไม่มีอาสนะ ท่านนั่งบนเสื่อ ผืนเดียวกับที่ปูรองวัตถุมงคล ไม่มีพรม รองนั่งไม่มีอาสนะไม่มีฐานหรือว่าตั่งเตียงที่พิงใดๆทั้งสิ้นแปลว่าหลวงปู่เช้าท่านนั่งองค์เดียว แล้วก็นั่งตัวตรง คุณจะเห็นนะครับว่าท่านนั่งตัวตรงมากลักษณะการนั่งเนี่ยเป็นการเพ่งกระแสจิตนิ่ง สงบ กำหนดจิตล้วนๆเลยคุณจะเห็นว่าท่านนั่งตัวตรงทำไมผมถึงย้ำว่าท่านนั่งตัวตรงไม่มีอาสนะเตียงตั่งหรือว่าที่พึ่งที่พิงใดๆอันนี้ผมมาถอดความเอาเองส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรียนถามหลวงปู่ในครั้งต่อๆมา ว่าแหมหลวงปู่ ทำไมไม่เอาอาสนะมาตั้งทำไมแบบไม่เมื่อยเหรอหลวงปู่ทำไมแบบไม่มีที่ ที่เอนหลังเลยเอาว่าอย่างนั้นหลวงปู่ไม่เมื่อยหรอกครับท่านก็พูดเป็นนัยยะว่า นั่งตัวตรงแน่วแน่มั่นคงก็คือตั้งตัวได้นั่งตัวตรงไม่พึ่งพิงสิ่งใดๆนะกำหนดจิตสมาธิอำนาจแน่แน่วนิ่ง ตรงสงบ นั่งตัวตรงคือตั้งตัวได้เอออันนี้เป็นเคล็ดลับผมเรียกว่าเคล็ดลับอริยะก็แล้วกันก็ท่านก็จะเห็นว่าในการปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่เช้าทุกรุ่น แทบจะทุกรุ่นเลยดีกว่าท่านเสกเดี่ยว เหมือนพระโบราณเลยครับเสกเดี่ยวพระโบราณเนี่ยท่านเก่งเก่งต้องรู้ว่าเก่งจริงเพราะว่าเสกเดี่ยวชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกินไม่พุทธาภิเษกไม่อะไรเสกเดี่ยวแล้วหลวงปู่เช้าก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าอ่านั่งตัวตรงเสกเดี่ยวไม่ไหวติงมือหนึ่งจับบาตรน้ำมนต์ขันน้ำมนต์นะและสักพักหนึ่งท่านก็จะ นั่งสมาธิเอามือมาประสานหลับตานั่งสมาธิกำหนดจิตแน่วแน่นั่งตัวตรงคือตั้งตัวได้ก็ เป็นเคล็ดลับอริยะเป็นการบอกความหมายเป็นนัยยะว่าวัตถุมงคลในชุดนี้ในรุ่นนี้ ตั้งตัวได้นับถือจริงศรัทธาจริงเลื่อมใสจริงเอาไปใช้ด้วยความเคารพนับถือตั้งตัวได้เน้นย้ำคำว่าตั้งตัวได้ที่เน้นย้ำเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับอยากให้ทุกท่านท่านจะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่เช้าแล้วก็ดีเช่าที่ใครไม่สำคัญหรอกครับขอให้เป็นของหลวงปู่เช้าแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาคิดว่านี่คือยาทิพย์คิดว่านี่คือของวิเศษซึ่งแหมหลวงปู่ท่านอุตส่าห์เนี่ยนั่งหลังขดหลังแข็งเนี่ยเป็นแบบนี้เลยคำโบราณนั่งเสกให้เราขนาดเนี้ยไม่พึ่งไม่พิงอะไรก็หวังใจจะให้ศิษยานุศิษย์ของท่านทุกคนไม่ต้องพึ่งพิงใครยืนได้ด้วยตัวเอง ตั้งตัวได้ด้วยตัวเองสร้างชื่อเสียงสร้างฐานะสร้างทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยตัวเองนี่ท่านทำให้ดูเป็นแบบอย่างแล้วพระชราแบบเนี้ยโอ้โหท่านนั่งตัวตรงแด่วเลยนั่งตรงเที่ยงนิ่งลักษณะการนั่งปลุกเสกแบบนี้แหมผมเห็นหลวงปู่เช้าเนี่ย ก็นึกถึงท่านพระครูนิวาสธรรมขันธ์เอกองค์ปรมาจารย์ในสาย นครสวรรค์นั่นก็คือหลวงพ่อเดิมพุทธสโรพระครูนิวาสธรรมขันธ์แห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ถามว่าทำไมนึกถึงหลวงพ่อเดิมก็ตามประวัติหลวงพ่อเดิมท่านทำการอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกวัตถุมงคลไม่ว่าจะที่วัดหนองโพที่วัดหนองหลวงหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ท่านจะนั่ง ตัวตรง นั่งตัวตรงเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไม่ต้องมีพนักพิงไม่ต้องมีสิ่งใดมาพึ่งมาพิงทั้งหมดทั้งสิ้นนั่งตัวตรงสมาธิจิตดิ่งลึกสงบแล้วก็สว่างยิ่งใหญ่ไพศาลมาก การนั่งตัวตรงของหลวงพ่อเดิมเนี่ย ไปดูเถอะครับรูปถ่ายท่านทุกรูปนั่งตัวตรงหมดแล้วไปดูเถอะครับแม้แต่ตอนท่านชราภาพมาก หน้าตาใบหน้าใบตามีริ้วรอยความความเหี่ยวชราความแก่เฒ่าแต่ท่านก็นั่งตัวตรงการนั่งในลักษณะเช่นนี้เนี่ยเขาบอกว่านั่งแบบประทับนั่งบนรัตนบัลลังก์หมายความว่าต้องมีสติ มีสติปัฏฐานเป็นที่ตั้งถ้าคุณนั่งแล้วคุณไม่มีโต๊ะหรือว่าไม่มีพนักพิงเนี่ยนั่งไปโงนไปเงนมาไหนจะวูบลงวูบหลับถ้าร่างกายไม่ไหวจริงๆไม่ได้ผ่านการฝึกฝนการอบรมการนั่งสมาธิมาอบรมจิตใจมาแล้วเนี่ยมันล้มได้เลยนะครับหน้าวูบหน้าหงายหกเขมรตีลังกาได้เลยแล้วก็ถ้านั่งไปหลับไปก็ยิ่งเห็นชัดเลยนะแต่นี่นั่งตัวตรงทั้งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตลอดจนศิษย์ในสายท่านหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่ออ๋อยนะวัดหนองบัวท่านก็นั่งตัวตรงหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือก็นั่งตัวตรงหลวงปู่หวดวัดหัวถนนใต้ก็นั่งตัวตรงนี่มาถึงศิษย์อย่างหลวงพ่อหลวงปู่เช้าเราก็นั่งตัวตรงอธิษฐานจิต สมาธิดิ่งตรงแนวเลยนั่งตัวตรงคือตั้งตัวได้ครับ ดังนั้นก็ขอสรุปว่าไก่ฟ้ามหาลาภของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลซึ่งช่วยส่งเสริมมีคุณทางด้านส่งเสริมผู้บูชาให้มีความร่ำรวยให้เจริญก้าวหน้าทางด้านการประกอบสัมมาอาชีพเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนทวีการค้าดีการขายดีธุรกิจดีเมื่อการเงินคุณดีชีวิตคุณก็ดีด้วยเป็นเงาตามตัวด้วยเหตุฉะนี้แหละครับคลิปนี้คงจะขอสมมุติยุติจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าและสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่สนใจวัตถุมงคลในคลิปนี้หรือวัตถุมงคลในรายการอื่นช่องทางการติดต่อคุณที่สะดวกที่สุดคุณชมไปจนถึงท้ายคลิปจะมีช่องทางการติดต่อให้และท้ายที่สุดเลยก็จะมี คิว อาร์ Code ให้คุณได้สแกนเพื่อที่จะคุยกันโต้ตอบปรึกษาหารือส่งรูปพระเครื่องให้คุณได้ชมอย่างจุใจรวมทั้งมีช่องทางการติดต่อทางเว็บไซต์และ Facebook Fanpage ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในส่วนของรายละเอียดประจำคลิปซึ่งจะมีช่องทางการติดต่อให้คุณผู้ชมพร้อมสับอยู่แล้วครับก่อนจะจากขออนุญาตประสาทพรให้คุณผู้ชมทุกท่านตลอดจนลูกหลานว่านเครือและผู้สนิทชิดเชื้อทั้งหลายจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ